อยู่ในดันเจี้ยนฮะ ไอพิษสันเขาทมิฬเนาะ ยอดเขามืดมน ปกคลุมไปด้วยความชั่ว อี เอ็กซ์ Extreme สอง นะฮะ ไป เจอไอ้แจ๊บกันดีกว่า แจ๊บแจ๊บ <laughs> โอ้ย วันนี้มาถึงก็เจอ พุดดิ้งเลย โอ้ย จะผ่านไหมเนาะวันนี้ ดอง ที พี ไหม อยู่ห้าดาวไม่น่าตาย ถึกนะ ถึก ถึก แต่ก็เสียวอยู่ เสียวเสียวอยู่ฮะ คือห้าชั้นนี้ไต่เล่นได้ใช่ไหม เก็บ ที พี ตัวฮิลกับดาเมจด้วย โอเค ผมยืมยุยคุณบิ๊กแล้ว <laughs> ตายเยอะเลย เก็บ ที พี ตัวฮิลด้วยนะ โอเค ยืมของหัวแคนรอดแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงเหรอ ดอง ที พี รอเลย โอเค ดอง ที พี ดอง ที พี อ่ะ ตามนี้นะ ผมคิดว่าเอาคริสเตียน่าไปนี่แหละ น่าจะโอเคแล้ว นะฮะ คิดว่าไง มีอะไรต้องปรับเปลี่ยนอีกไหม นะฮะ มีคำแนะนำอะไรอีกไหม ก่อนที่เราจะไปลุยกัน แล้วมันจะตีพุดดิ้งตายไหมเนี่ย พุดดิ้งกันกายภาพ จะดอง จะให้ดองแบบไหนอะ ตายชั้นแรกเอง โอเคปะ ขอให้ผ่านนะ ขอให้ผ่าน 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 ถ้าเห็นตัวไหนตายกดออกเลยนะ
守ってみせる。
เฮ้ย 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 ทำไมโดนแรงจังวะ แรงอะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปนะผู้ชม อื้อหือ เจอวัวชนฮะ มหาลัยวัวชน <laughs> โอเค ดูฮะ ดูฮะ ถ้าคลิปนี้ผ่านก็ถือว่าดีไป ป้าโคตรเสี่ยงเหรอ แล้วมันต้องเป็นยังไงเอ่ย ป้า อู้ เจออีกแล้ว อะไรวะเนี่ย อู้ ดูทีโดนกายภาพเต็มไปหมดเลย แล้วเด้ง ที พี ด้วย มันก็เสี่ยงฮะ แต่มีแนะนำที่ดีกว่านี้ไหม จะได้จัดให้ ที พี ครบแล้วเปลี่ยนทีมเลย อ่า ที พี ครบแล้วเปลี่ยนทีมเลยเหรอ อ่าอ่าโอเคโอเค ที พี ครบแล้วเปลี่ยนทีม เปลี่ยนทีม ทีมสำรองเหรอ ทีมสำรอง อืม เป็นอะไรถ้าทีมสำรองอะ มุยมิ เอามุยมิ มุยมิฮะ เก็บ ที พี ตัวอื่นต่อ โอเคฮะ แล้วมาเจอพุดดิ้งแล้วมันจะตายไหมเนี่ย อืม เอลิโกะ อ่ะ เอลิโกะฮะ อืม ไปฮะ หวังว่าจะผ่านนะ อย่าเอ็กซิเดนเลย จริงจังเนี่ยเป็นการเป็นงานวันนี้ฮะ ไม่เคยเป็นการเป็นงานอะไรขนาดนี้มาก่อนเลย การเวท อือหือ โดนแรงอะเนี่ย ขอใช้หน่อย โดนแรง โดนแรงฮะ โดนแรงเมื่อกี้ โอเค ชั้นสองผ่านไปฮะ ค่อยๆกระดึ๊บขึ้นไปเรื่อยๆเลย ต่อไปเจอยุลุกะด้วย ยุยุ โอ้ เจอพี่สาวอีก พี่สาวปีใหม่ อืม ผมว่าต้องมีอีกทีมฮะ ไม่น่ากลัว แต่เมื่อกี้ก็เจ็บอยู่นะ จัดมันสามสี่ทีมเลยปะเนี่ย <laughs> จัดมันสามสี่ทีมเลยได้ปะเนี่ย อืม อืม ก็หวั่นใจชำรุดฮะ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ ขอฮิวหน่อย เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย อือหือ โดนคืน เจ็บอยู่ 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 แต่ก็พอกันได้
攻め続けます。
สวย ไปต่อได้ ไปต่อได้
私と天狼破断剣は無敵だ。
ครบหกตัว หกสิบแปดตัวเลย โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น โอ้โห เจอพุดดิ้งอีกแล้ว ไม่อยากเจอเลยอ่ะ ต้องเปลี่ยนนะท่านผู้ชม ถ้าเจอพุดดิ้งต้องเปลี่ยนเว้ย จริงๆนะ เจอพุดดิ้งชั้นสี่ไงต้องเปลี่ยนอะ ต้องมันต้องโดนนะท่านเนี้ย ผมว่า ผมว่าชั้นนี้ต้องโดนนะฮะท่านผู้ชม คือ พุดดิ้งเอลิโกะอย่างเงี้ย จิต้า โอ้กายภาพ จ๋าๆเลยฮะ จ๋าๆเลยอ่ะ จริงๆนะ อืม อืม ใช่ใช่ผมเปลี่ยนเป็นมิยาโกะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ผมไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือเปล่านะ แต่ก็หวังว่าจะไม่โดนนะฮะ
気を引き締めましょう。覚悟しろよ。
น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง ไม่ใช่ว่ากลัวนะ แต่แต่ก็น่าเป็นห่วง เออโอเค สวย เก็บ ที พี รัวๆฮะ โอเค ฮู้ จบฮะ
暴れ足りねえな。
不本意だけど余裕だったという点には同意だね。
ไม่เคยเป็นการเป็นงาน อืม โอเคมา เจอแจ๊บแล้ว แจ๊บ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  มิซาโตะ จุน คิซิน่า ยุย แล้วก็ยุย <sighs> ถึงแล้วอะ <laughs> ถึงแล้วอะ ถึงแล้ว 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 ช่วง ช่วงยี่สิบใช่ไหม หาสมุดปากกามาจดสูตร ไม่น่ารอด เดี๋ยวคุณไอติม คุณเป็นคนแนะนำผมเองอย่าพูดกันดิ ถึงเวลาแห่งความสนุกแล้ว อันนี้ อันนี้ตึงแล้วนะ ตึงแล้วนะ จริงๆ คุณบิ๊กบอกผมว่า ช่วงเวลา ยี่สิบ วิ ใช่ไหม ยี่สิบ วิสุดท้ายใช่ไหม มันจะมี อ่า เหมือนกับบ่อพิษใช่ไหม ถูกไหม อันนี้ผม ผมอยากทำความเข้าใจก่อน คือในจังหวะนั้นจะฮิวแบบ ฮิวแบบสุดๆเลย ตึงวะ <laughs> ตึงอ่ะ เครียดเขาเปิดกาชาอีก แจ๊บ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  ถ้าพลาดไม่รอดเปลี่ยนเป็นโคโคโรหรือแทงเลย โอเคฮะ พี่จำไว้นะ ยี่สิบวิ ห้ามเร่งความเร็วเลย โอเค ยี่สิบวิสุดท้ายใช่ไหม เหลือ ยี่สิบวิแรก อ๋อ กด คิว กับสลับกันไปเรื่อยๆฮะ อืม เอาออโต้ออกได้ได้ได้ สุดท้าย โอเค โอเค ไป ขอให้ผ่านฮะ มา
ありがとう。いい子ね。
โคตรแรงเลย กัด กัดทีเดียวแม่งกัดโคตรแรงเลย อะไรวะ
私に任せて。
กูจะบ้าไปแล้ว แจ๊บ
ありがとうね。
や
โอ้ แจ๊บ
行くぞクリスチャン。
ฮิวสี่ ฮิวสี่ คิชิน่า
痛いのは好きだろ。ナンバー
ขอผ่านเถอะ ผ่านทีเดียวพอเลยกับมึงเนี่ย
守ってみせる。
ฮิว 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 ฮิว
痛いの痛いの
ฮิว ฮิว เดี๋ยวใจเย็นนะ ตอนนี้ใครคอมเมนต์พูดคุยอะไรมานี้
いけない
ไม่ ไม่ได้มองนะฮะตอนนี้ มองที่แจ๊บเนี่ยฮะ สนใจแต่แจ๊บ ฮิว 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 ฮิว
一緒に頑張ろう。最低。
อย่าเลื่อนรถ ท่องไว้ในใจฮะ อย่าเลื่อนรถ
いいかな。
ดู ที พี ให้ดีฮะ สังเกต ที พี เออ มันมาแล้ว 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 วาบก็ให้ สวยอยู่อยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ โอ้ เอาบัฟอีก เอา บัฟไว้ลูก บัฟไว้ อันนี้ครึ่งหลอดแล้ว ยู เอ็น วาย สวย สวย เหลือมิสโตะ ต่อไปฮิวมิสโตะ สวย ยังอยู่ ฮิว ยี่สิบวิ จะเข้า ยี่สิบวิสุดท้ายละ ฮิวก่อน
大丈夫だからね。
ฮิวไว้ก่อน <laughs> กลัว กลัว ฮิวไว้ก่อน โอเค เรามีฮิวอีกสอง อีกสองถัง ตอนนี้เรามีฮิวอีกสองถัง
みんなに力を。
จะเข้า ยี่สิบวิสุดท้ายแล้ว
痛いの痛いの飛んでけ。
จุนได้บัฟ ขอบัฟจุนก่อน สวย ต่อไปเป็นคริสติน่า อ่ะ เข้า ยี่สิบวิสุดท้ายแล้ว โอ้โห รถ มันจะไปตายตอนไหนวะเนี่ย ฮิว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  โอเค
みんなを癒して。
โอ้โห เกือบตาย บ้าไปแล้ว
一緒に頑張ろう。
สุดยอด
最低。サンライズプロテクション。
หิวอีก หิวอีก หิวอีก
大丈夫だからね。
一緒に頑張りましょう。
เอาละ เอาละ
い
เอาละ เฮ้ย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  อย่าตายลูก สู้เขา
私に任せて。
ตายปะวะ
みんなを癒して。
เออ ยังอยู่ อุ้ย ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย คือโดน เมื่อกี้ก็ดีนะดีนะถือว่าดีแล้วแต่ อูพิษแรงมากจริง กดไม่ทันฮะ ฮิวแรงจริงเอ้ย พิษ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 แรงมาก <laughs> พิษแรงมากพิษแรงมาก สี่ฮิว สี่ฮิวไม่น่าจบนะวันเนี้ย อืม อีกรอบอีกรอบนึง อีกรอบนึงแล้วกันนะ ทำแบบเมื่อกี้อีกประมาณสิบรอบ ได้ได้ได้ถ้ามันผ่านนะ ช่วงยี่สิบวิจะเป็นช่วงที่แรงมาก
力を
สวย สวย สวย
痛いの痛いの飛んでけ。一緒に頑張ろう。サンライズプロテクション。やっ。
สวย พิษมา จุนฮิวหน่อย นั่นแหละ
痛いの痛いの飛んでけ。それ。
เฮ้ย
一緒に頑張ろう。
ลืมดูลืมดู
大丈夫だからね。
ลืมดูลืมดูลืมดู
一緒に頑張りましょう。花びらたちよ。
โอเค
痛いの痛いの飛んでけ。
จะยี่สิบวิสุดท้ายแล้ว มาแล้วมาแล้ว
私に任せて。みんなを癒して。
อือหือ
一緒に頑張りましょう。
โอ้ย กะพลาดกะพลาด คนจริงคูณสอง ไม่ผ่านนะ ทำไมมันโหดจังวะ อืม
やっ、来ないで。
เร็วแรงลงนรกฮะ
さすがだな。それ。
มันจะกัด มันจะทุบ
いつまで持つかな。
พอไหวอยู่
食らうがいい。
อือฮึ
恐怖の時間だ。
いいかな。
โอ้ชีต โอ้ชีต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 
大丈夫だからね。一緒に頑張りましょう。
楽しもう。
一緒に頑張ろう。最低。サンライズプロテクション。
なかなか。
行くぞクリスチャン。
インフェルノシールド。見てくれ団長。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
อื้อหือ
さすがだな。負けられないんだ。や
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ
それ。
受けてみろ。
みんなに力を。
引かぬと言うなら狂気の時間だ。
止まって。負けられないんだ。みんなに力を。えい。
いつまで持つかな。
やめ、私に任せて。
มันแรงยังวะ
みんなを癒して。
助かったよ。
แรงว่าโอ้โห
大丈夫だからね。
เกือบตาย
一緒に頑張りましょう。
เอาอีก
一緒に頑張ろう。最低。
ไม่ได้ทำ damage เลยอะ
サンライズプロテクション。花。
宴の始まりだ。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
さすがだな。行くぞクリスチャン。
インフェルノシールド。愛しい
โอ้โห โอ้โห แจ๊บ หืม แจ๊บ อาการมันแบบว่ากดที่มืออะแต่ร้อนที่หัว ร้อนมากตอนเนี้ย อืม อ้าย อืม กดที่มือร้อนที่หัว เอ้า อะไรวะ เอาใหม่อีกรอบดิ โหดจังเลย
正義のために。
行くぞクリスチャン。インフェルノシールド。
見てくれ団長。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
さすがだな。
狂気の時間だ。
มันต้องมา
いつまで持つかな。
ยุย เอ็น วาย คุณครู น่าจะได้
いつまで持つかな。
ね。
死ね。
守ってみせる。花びらたちよ。
いつまで持つかな。
痛いの痛いの飛んでけ。みんなに力を。いけない子。
この手で守る。インフェルノシールド。見てくれ団長。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
อื้อหือ
さすがだな。私に任せて。みんなを癒して。
礼を言うぞ。
花びらたちよ。
狂気の時間だ。
みんなに力。
ปิดมา
キュッ。一緒に頑張ろう。最低。サンライズプロテクション。
สองดอก
なかなかだ。
こらえ
負けられないんだ。
て。痛いの痛いの飛んでけ。守ってみせる。それ。
宴の始まりだ。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
花まであげちゃうわ。
金と言うなら
いい子ね。
受けてみろ。
花びらたち
いつまで持つかな。この手で守る。インフェルノシールド。愛しいぞ団長。
みんなに力を。私に任せて。みんなを癒して。
悪く思うな。
ありがとうね。それ、止まって。花びらたちよ。
พิษมา กัดหนึ่งดอก
一緒に頑張ろう。咲いて。サンライズプロテクション。
見てくれ団長。痛いのは好きだろう。ナンバーズアバロン。
大丈夫だからね。一緒に頑張りましょう。
礼を言うぞ。
私に任せて。みんなを癒して。
อืม เอ็น วาย ตาย อื้อหือ ผมไม่ไหววะ ถ้าผมเล่นนานกว่านี้ผม
さあ、
หัวร้อนนะ
特定の条件を達成すると報酬がもらえますよ。
หัวร้อนว่ะหัวร้อน หัวร้อน หัวร้อนหัวร้อนร้อน
頑張りましょう。
เฮ้ย เฮ้ย ทรมานจิตใจเหลือเกินฮะ
あらご。
ใช่ฮะ ให้คนเทพเขาตีแล้วกัน มันโหดจริงนะ มันต้องกะจังหวะดีๆมากเลย แล้วมัน มันพลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดว่ามันพลาดปุ๊บมัน มันตายเลยนะ มันตายปุ๊บแล้วมันไม่มีตัวแทนมาเลยฮะ เซ็ง เฮ้ย แล้วตีอย่างนี้เมื่อไหร่จะจบเนี่ย สองชั่วโมงก็ไม่จบด้วยนะ แจ๊บเอ้ย แจ๊บ โมโหว่ะ ลุมฟันมัน ขอจบไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะ
インフェルノシールナンバーズアバロン。恐怖の時間だ。いつまでもだ。恐怖の時間だ。そのインフェルノシールナンバーズアバロン。
มันถึก
受けてなかなかやる
แล้วมันก็
ナンバーズアバロン。
อืม
守れなかった。
ナンバーアバロンいつまで持つかな。
あかしへんな。あちゃー、負けてしもた。
ฝากคลิปนี้ ไปให้ถึง จี เอ็ม หรือว่าเออแชร์คลิปนี้ไปให้ถึงท่านผู้ชมทุกคนนะฮะ ว่าไอ้แจ๊บตีตายยากมากสำหรับวันนี้ CAT ORDER ขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายเหมียวบ๊ายบาย บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย เอ้ยเหนื่อยจังเลย
風のせいよこの歌に今宿りたまえ。蒼穹の加護まとう魂我らと共に
เอ้ย
嵐
ขออยู่อย่างนี้สักพักนะฮะ ขอฟังเพลงแล้วก็นอนหลับอย่างนี้เลยได้ไหมฮะ
大気になる
<sighs>
星の営みの守り手となれ。命の巡る言葉思いをつなぐこの空祈りの調べとわに奏で続けたい。
สวัสดีครับ
時の彼方に。